คำถามต่อไปนะคะจากคุณวรรณสาค่ะ กับคารวะอาจารย์หมอเขียวขอความกรุณาอยากฟังอาจารย์พูดถึงวิบากของการยั่วกามเพื่อให้คนมาติดชอบใจในตนจึงแต่งตัวโป๊เปลือยโชว์หน้าอกโชว์ก้นและอื่นๆค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
คือมันก็ จริงๆเรื่องวิบากนี่เป็นเรื่องที่ลึกซึ้งซับซ้อนนะเป็นเรื่องลึกซึ้งซับซ้อน มันเกิดผลเสียได้ทุกเรื่องเกิดเรื่องเลวร้ายได้ทุกเรื่อง นะคนที่ยั่วกามอย่างนั้นเกิดเรื่องเลวร้ายต่อชีวิตตัวเองได้ทุกเรื่อง เพราะอะไรเพราะจริงๆกิเลสทุกตัวเนี่ยนะ ทำให้เกิดสิ่งเลวร้ายได้ทุกเรื่อง ไม่ว่ากิเลสตัวไหนตัวไหน คนไปอยากได้สิ่งนั้นมากๆก็ทำชั่วได้ทุกเรื่อง เพราะฉะนั้นมันเกิดเรื่องเลวร้ายได้ทุกเรื่องมันไม่มีอะไรที่มันจะ ไม่เกิดเรื่องเลวร้าย อย่างแม้แต่ลักขโมยฉ้อโกงนี่เรายกตัวอย่างนะ คนลักขโมยฉ้อโกงนี่เป็นต้นนะ พอลักขโมยฉ้อโกงคนเป็นไงมันก็ทำชั่วได้ทุกเรื่องแหละ นะไปลักขโมยฉ้อโกงมา อยากได้อะไรมากๆก็ ไปลักขโมยฉ้อโกงก็ได้นะ อย่างเงี้ยเป็นต้นยกตัวอย่างนะเวลาไปลักขโมยฉ้อโกงคนเนี่ยจะเกิดเรื่องเลวร้ายอะไรได้บ้างยกตัวอย่างอย่างนี้นะว่า เวลาไปลักขโมยฉ้อโกงของใครๆก็แล้วแต่เขาจับได้ นะเขาฆ่าเราก็ได้ใช่ไหมเขาโมโหฆ่าเราก็ได้ แจ้งจับเข้าคุกก็ได้ ด่าก็ได้อะไรก็ได้ทำไม่ดีได้ทุกอย่างใช่ไหม ก็ทำไม่ดีได้ทุกอย่างนี่เอาแบบตื้นๆง่ายๆก่อนนะ เวลาไปทำไม่ดีมาเนี่ยคน เขาก็ไม่ชอบใจ เวลามันเจอเรื่องร้ายๆต่างๆก็ทำทำไม่ดีกับเราได้ทุกเรื่อง นะ ซ้อนลึกไปกว่านั้นอีกดีนะ การเป็นเหนี่ยวนำให้คน เป็นตามอย่างนี้คนเขาจะไปทำไม่ดีได้ทุกเรื่อง นะมันจะมีเรื่องไม่ดีต่อกันได้ทุกเรื่องแค้นกันอาฆาตกันโอ้โหยาวนานพวกนี้ลึกซึ้งซับซ้อนมันเยอะไปหมดเลย กิเลสทุกตัวนี่ทำให้เกิดเรื่องเลวร้ายได้ทุกเรื่องชั้นใด ก็ ชั้นนั้นผล เลวร้ายที่เกิดกับชีวิตก็ชั้นนั้นเหมือนกัน ชั้นนั้นเหมือนกัน มันจะเกิดเรื่องเลวร้ายได้ทุกมิติเลยทุกรูปแบบเลย นะ ทุกมิติทุกรูปแบบ นะความโลภโลภเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ชอบเรื่องใดเรื่องหนึ่ง นะจะชอบมากๆมีความชั่วอะไรบ้างที่ทำไม่ได้ ฮะ ถ้าชอบสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยากได้มากๆมากๆมีความ มีความชั่วอะไรที่ทำไม่ได้ มันไม่มีก็ทำชั่วได้ทุกเรื่องแหละเพื่อให้ได้สิ่งนั้นมาเห็นไหมเอาแค่นี้ แล้วชังอะไรมากๆมีความชั่วอะไรที่ทำไม่ได้ ก็ไม่มีก็ทำได้ทุกเรื่องนั่นแหละ ชอบชังมากๆมากๆนี่นะ ทำความชั่วได้ทุกเรื่อง ไม่มีความชั่วใดที่ทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นเวลาวิบากร้ายมาถึงนี่เขาจะให้เกิดผลเสียแบบไหนก็ได้ วิบากร้ายนี่เขาทำให้เกิดผลเสียแบบไหนก็ได้ น่า นี่ในด้านรูปธรรมที่ง่ายๆจริงๆมีความลึกซึ้งกว่านั้นอีกว่าพลัง วิบากดีร้ายนี่เขาสามารถ สร้างผลดีหรือผลร้าย ให้กับชีวิตผู้นั้นผู้นั้นได้อย่างเหมาะสมในทุกเรื่องก็ตีค่าได้แล้วก็สร้างผลได้ เพราะฉะนั้นยากที่จะคาดเดาเลยยากที่จะคาดเดาเลย เขาตีค่าแล้วก็สร้างผลได้จนยากที่จะคาดเดาได้ นะ อย่างเราให้ของคนไปวิบากดีนะ สั่งสมเป็นวิบากดีเราช่วยเหลือคนเราเราให้ของคนไปคนนั้นเขาช่วยเหลือเราคืนก็ได้ใช่ไหมคนนั้นไม่ช่วยเหลือเราตรงๆก็ได้เอาเราให้ข้าวไปเขาให้ผลไม้มาก็ได้นะอย่างเงี้ยเป็นต้นนะเขาไม่มีผลไม้แต่เขาช่วยเราด้วยวิธีการอื่นๆที่เขามีก็ได้ หรือคนนั้นไม่ช่วยเราเลยกลายเป็นคนอื่นที่เห็นชื่นชมเอามาช่วยเราก็ได้ หรือไม่มีใครเห็นเลยแต่โอ้โหลึกซึ้งแล้วอันนี้เป็นวิบากดีที่เขารู้ว่าเราทำดีเขาก็ดูสิ่งดีเข้ามาให้เรา มาช่วยเหลือเรา แล้วก็ดันสิ่งร้ายออกไป ก็ขนาด พระศิวลี พระมหากัจจนะท่านแบ่งปันช่วยเหลือคนข้ามภพข้ามชาติมา ก็คนเหล่านั้นก็ไม่ได้เจอกันอีกแล้ว จำไม่ได้ว่ามาเกิด เป็นพระศิวลีเป็นพระมหากัจจนะบวชบรรลุธรรมไป คนที่เคยเกื้อกูลกันมาช่วยเหลือกันมาก็มันก็เปลี่ยนชาติแล้วตายไปแล้วใช่ไหมเรามาเกิดใหม่แล้วใช่ไหมก็ไม่รู้ว่าอดีตชาติท่านคือใครอ่ะ ก็ไม่ได้รู้จักท่านว่าอดีตชาติท่านคือใคร ถ้าก็ไปในที่กันดารท่านก็มีกินมีใช้ ทำไมคนนั่นแหละ พลังวิบากดีก็ทำให้ท่านมีกินมีใช้อย่างนี้เป็นต้นนะแม้ในที่ที่กันดาร ที่ที่ทุรกันดารยากลำบาก อย่างนี้เป็นต้นเห็นไหมพลังวิบากดีร้ายทำได้หมดวิบากดีก็ทำดีได้ทุกเรื่องอ่ะกับท่านนะ วิบากร้ายก็ในญาติเดียวกันนะ ก็ทำไม่ดีได้ทุกเรื่อง ทำไม่ดีได้ทุกเรื่อง ก็ขนาดพระพุทธเจ้าท่านไป ยินดีที่ เขาฆ่าปลาในชาติใดชาติหนึ่งปางที่ท่านยังไม่บำเพ็ญอ้าวมาเป็นชาติที่มาเป็นพระพุทธเจ้าต้องมาปวดหัวที่ญาติถูกฆ่าอย่างนี้เป็นต้น ก็ไม่เห็นจะต้อง โดนแบบเดียวกัน อย่างนี้เป็นต้นนะ นะหรือท่านไปเผาไฟดักพระปัจเจกพุทธเจ้าเอาไว้ นะวิบากของท่านก็พระปัจเจกพุทธเจ้าก็ไม่ได้มาเอาคืนนะนี่คือความลึกซึ้งนะพระปัจเจกพุทธเจ้าก็ไม่ได้มาทำร้ายคืนนะเพราะท่านเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าท่านก็ให้อภัยแล้ว นะแต่วิบากนั้นไปดลใจให้เทวทัตชวนนายขมังธนูสิบหกคนให้มาทำร้ายพระพุทธเจ้า เห็นไหม วิบากคนละเรื่องเลยนะไป เผาไฟดักพระปัจเจกพุทธเจ้า นะแทนที่จะถูกเผาไฟคืนก็แทนที่พระปัจเจกพุทธเจ้าจะมาเผาไฟคืนไม่ได้ตรงๆอย่างนี้ซะทีเดียวบางอย่างก็ตรงๆได้แต่บางอย่างก็ไม่ได้ตรงอย่างนั้นนะ วิบาก ดีร้ายเขาจะเลือกเองวิบากดีวิบากร้ายจะเลือกเองว่าจะให้ได้รับแบบไหน เขาตีค่าสร้างผลได้ก็วิเศษมากเลย เขาก็ตีค่าสร้างผล พระปัจเจกพุทธเจ้ามาเอาคืนไม่ได้เขาก็ไปเอาเทวทัตชวนนายขมังธนูสิบหกคนให้มาทำร้ายพระพุทธเจ้า นี่เป็นวิบากร้ายเห็นไหมล่ะว่าไม่ได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้ามาเอาคืนมาเผาคืนแบบตรงๆแต่วิบากร้ายไปยืมมือใครก็ได้ ยืมมือคนก็ได้ยืมมือเหตุการณ์ก็ได้มาเอาคืน แต่พลังวิบากดีของพระพุทธเจ้าเป็นไงก็ไปดลใจให้นายขมังธนูสิบหกคนเปลี่ยนใจไม่ทำร้ายพระพุทธเจ้าไม่ฆ่า ไม่ทำร้ายพระพุทธเจ้าแล้วก็มาฟังธรรม กลายเป็นคนดีในที่สุดเห็นไหมนี่เป็นพลังวิบากดีของพระพุทธเจ้าในอดีตและปัจจุบันอย่างละหนึ่งส่วนสังเคราะห์กัน อดีตก็ดลใจให้เขาฟังพระพุทธเจ้าแล้วปัจจุบันพระพุทธเจ้าก็ปรารถนาดีต่อเขาแล้วก็สอนเขา สอนนายขมังธนูจนนายขมังธนูก็บรรลุธรรมในที่สุด อย่างนี้เป็นต้นเห็นไหม นี่เป็นความโอ้โหลึกซึ้ง <coughs> น่าเป็นความลึกซึ้งอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเรื่องวิบากดีร้ายนี่เป็นเรื่องที่ลึกซึ้ง เรื่องที่ลึกซึ้งมาก เขาสามารถที่จะตีค่าได้เลยทำปัจจุบันนั้นเปี้ยงเข้าไปนี่ นะสมมติไปด่าใครสักคนนี่ไม่จำเป็นต้องถูกด่าคืนนะใช่ไหม ถูกเตะปากได้ไหมได้นะอย่าคิดว่าด่าเขาแล้วเขาจะด่าคืนอย่างเดียวนะถูกเตะปากก็ได้นะสวนปึ้งเลย <laughs> นะใช่ไหม ถูกฆ่าก็ได้ถูกทำร้ายแง่ไหนเชิงไหนก็ได้ถูกทำไม่ดีตอบสารพัดเรื่องก็ได้ มันไม่จำเป็นต้องถูกด่าตอบ หรือได้ ไม่มีใครทำอะไรคืนเลยพลังวิบากร้ายก็ ไปดึงดึงคนดึงสัตว์มาเอาคืนไม่ได้ก็ไปดึงเหตุการณ์ต่างๆมาทำร้ายได้อย่าง เทวทัตเนี่ยทำชั่วมากๆมากๆมากๆไม่มีใครมาทำร้ายคืนเลยนะไม่มีใครมาทำร้ายคืนเลย ไม่มีใครมาทำร้ายคืนเลยนะ แต่ เมื่อไม่มีใครมาทำร้ายคืนเป็นไงคนสัตว์ก็พลังวิบาก ร้ายของพระเทวทัตไม่เลือกคนไม่เลือกสัตว์มาทำร้ายเทวทัต แต่ไปเลือกเอาแผ่นดินมาสูบแทน อย่างนี้เป็นต้นก็เลือกแผ่นดินสูบแทน อย่างนี้เป็นต้น พระพุทธเจ้าตรัสอันหนึ่งว่าเนี่ยวิบากอันหนึ่งกับการเบียดเบียนถ้าไม่มีโรคมากและอายุสั้นอย่างนี้เป็นต้นนะก็มีโรคมากอายุสั้น นะ มีมีคนที่เขาเป็นโสเภณีเหมือนกันนะคนคนเขาเป็นโสเภณีเขา ได้ฟังธรรมะของอาจารย์อธิบายเรื่องวิบากกรรม ก็อธิบายเขาฟังว่านี่เขาไป นะทำให้เกิดการผิดศีลขึ้นนี่นะทำให้คนทำร้ายกันเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยเขาก็จะมีวิบากร้าย มีโสเภณีคนหนึ่งเขาก็มีมี มี ความดีมาแต่ปางไหนก็ไม่รู้นะเขา ฟังธรรมะเข้าใจ เขาก็เป็นโรคเป็นภัยเป็นริดสีดวงไม่หายสักที ทำยังไงก็ไม่หาย จนสุดท้ายเขาบอกเขาเปลี่ยนอาชีพแล้วล่ะเขาไม่ทำอีกแล้วล่ะ นะเขารู้แล้ววิบากกรรมมีจริง เขาก็เลยเปลี่ยนอาชีพกลับบ้านนะอย่างนี้เป็นต้นเขาก็กลับบ้านเข้าไป นะแล้วก็ไปทำกสิกรรมไปทำอาชีพที่ดี อย่างนี้เป็นต้น เขาฟังแล้วเขาเข้าใจ เข้าใจว่าพลังวิบากกรรมเนี่ยมันคลื่นแม่เหล็กที่ ทำให้เกิดผลเสียกับเขาได้ทุกเรื่องนั่นแหละ อย่างนี้เป็นต้น <coughs> ว่ามันมีวิบากร้าย เยอะแยะไปหมดเลยโอ้โหแต่ละเหลี่ยมแต่ละมุม ไปยั่วกามของคนนะมันทำให้เกิดอะไรบ้างล่ะนะไปยั่วกามคนคนก็ต้องเสียพลังเสียแรงงานเสียทุนรอนเสียเวลาแล้วก็บางทีก็ไป หักหลังคู่ครองอีกนะไปติดเชื้ออีกไป โอ้ ทำไม่ดีได้ทุกเรื่อง ไปเสพกามมาก็เกิดผลเสียตามมาเยอะแยะ นะอย่างนี้เป็นต้นนะ ผลเสียมันก็สืบเนื่องไปเยอะแยะไปหมดเลยมันก็เป็นวิบากร้ายได้ทุกเรื่องแหละอยากได้มากๆก็ทำชั่วได้ทุกเรื่องอีก โอ้สารพัดฆ่าข่มขืนกันอะไรกัน นะ ต้อง โอ้มีทองมาทำแท้งอะไรต่างๆนานาโอ้ มันเยอะแยะไปหมดเลยนะวิบากมันร้ายมันร้ายมัน มันอำมหิตโหดร้าย พระพุทธเจ้าตรัสว่าทุกอื่นยิ่งกว่ากามไม่มี ทุกอื่นยิ่งกว่ากามไม่มี มันโอ้ทรมาน ทรมาน นะทำให้คนต้องไปมีคู่มีครองมีอะไรมีวิบากอะไรเยอะแยะไปหมดโอ้มันอธิบายไม่ไหวหรอกมันหลายเหลี่ยมหลายมุม สรุปแล้วเนี่ยมันก็ทำชั่วได้ทุกเรื่องคนเราทำชั่วได้ทุกเรื่อง นะ อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นอภัยนะจะเข้ามาในชีวิตได้ทุกเรื่องเลย นะ จนพระพุทธเจ้าเองท่านก็สรุปภัยแบบอย่างน้อยท่านก็ว่างั้นอย่างน้อยนะจะมีภัยเหล่านี้ท่านก็ว่างั้น นะ มีวิบากอย่างน้อยจะมีภัยเหล่านี้แต่ว่านี่คืออย่างน้อยนะ นะถ้าไม่ได้รีบทำความดีดันออกแล้วเจอแน่แต่ถ้ารีบทำความดีดันออกมันก็จะเบา อย่างน้อยก็จะมีภัยเหล่านี้ก็ อย่างมากมันจะพูดถึงสารพัดเรื่อง นะเรื่องวิบากกรรมเนี่ยเป็นเรื่องลึกซึ้ง มันเป็นเรื่องลึกซึ้งมากเมื่อเกิดภัยแบบไหนก็ได้ถ้าทำชั่วทำดีก็เกิดดีแบบไหนก็ได้ ได้ทุกมิติ นะ <coughs> ได้ทุกอย่างทุกมิติเลย นะ พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสามข้อที่หนึ่งร้อยสามสิบนะ เอาผลกรรมของการประพฤติผิดในกามเนี่ยไปยั่วกามประพฤติผิดในกามเนี่ย โทษเบาที่สุดคือมีศัตรูและถูกปองร้ายนี่โทษเบาที่สุดแล้วนะ จะมีศัตรูจะถูกปองร้าย จะมีคนปองร้ายมีสัตว์ปองร้าย นะ ประหลาด อย่าว่าแต่กามเรื่องผู้ชายผู้หญิงเลยขนาดไปกิน ของมีพิษนี่ของอร่อยอร่อยที่มีพิษที่ตัวเองหลงว่าอร่อยนี่นะ กินก็ไปเถอะ เดี๋ยวก็ถูกมียุงปองร้ายเดี๋ยวก็มีอะไรสัตว์ร้ายปองร้าย นะ <laughs> กินก็ไปเถอะเดี๋ยวก็โดนมาลงแมลงโดนนู่นโดนนี้ปองร้าย โดนสัตว์ปองร้ายโดนโรคปองร้าย โรคปองร้ายนะไปกินสิ่งที่มีพิษนะโรคก็ปองร้ายสัตว์ก็ปองร้ายคนก็ปองร้ายด้วยบางทีคนก็แม่นะ ทำไม่ดีกับเรา ไม่เชื่อไปกินสิสิ่งมีพิษนะเดี๋ยวจะมี ศัตรูปองร้าย ศัตรูปองร้าย ศัตรูมีทั้งคนมีทั้งสัตว์มีทั้งโรคมีทั้งเรื่องราวต่างๆนะเดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็เจอ นี่เอาแค่กามเรื่องกินนะเดี๋ยวก็เจอกามเรื่องเพศนี่ยิ่งโอ้โหโหด แล้วไปแต่งตัวโป๊ะๆเปลือยๆยั่วกามแง่นั้นอย่างนี้มันยิ่งเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามเป็นตามเป็นตามเหนี่ยวนำให้คนอื่นอยากเสพเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามโอ้ยวิบากร้ายเยอะแยะไปหมด ยิ่งไปดูนางแบบสิ นางแบบไปดูประวัตินางแบบได้เลยทุกคน นางแบบนางแบบคนอะไร ถ่ายรูปโป๊เปลือยหนังโป๊อะไรเนี่ย นะคนดูดีอะไรต่างๆตอนตัวเองเป็นยังสาวๆอยู่นะ พออีกสักพักหนึ่งแต่เดี๋ยวภัยอะไรมาก็ไม่รู้ เป็นโรคเป็นภัยเป็นไตวายเป็นนู่นเป็นนี่เป็นอะไรสารพัดเลย เป็นโรคเป็นภัยเป็นความเดือดร้อนสารพัดเรื่องเลยนะวิวิบากนี่ ชีวิตบั้นปลายไม่ได้มีความสุขเลยนะไปดูได้เลยไม่มีใครมีความสุขสักคน คนที่โป๊ะโป๊ะเปื่อยๆนี่นะชีวิตไม่มีความสุขสักคนเลย ทำมากเท่าไหร่ก็บาปแรงเท่านั้นเท่านั้นนี่คือสัจจะอย่างนั้น มันน่ากลัว น่ากลัวจริงๆนะเพราะฉะนั้นการแต่งกายไม่สำรวมเนี่ยเป็นบาปอย่างยิ่งแหละ เป็นบาปอย่างยิ่งเลยไปยั่วยอมมอมเมากันพระเจ้าตรัสว่า โอ้ทุกข์อื่นยิ่งกว่ากามไม่มีก็คิดเอาเองก็แล้วกัน ก็คือทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลนั่นแหละที่เข้ามาแล้วชีวิตไม่อยากได้แหละไม่อยากได้อะไรแต่จะต้องได้สิ่งนั้นนะ ไม่อยากได้ความเดือดร้อนอะไรจะได้ความเดือดร้อนอันนั้นนั่นแหละ เราย่อๆเอาเนี่ยเดี๋ยวมันมามาแบบเราไม่อยากได้เลยแหละคือเขาจะรู้ใจเราด้วยนะว่าใจเราเนี่ยไม่อยากได้อะไร ใจเราเนี่ยไม่อยากได้อะไร พอคุณไปเสพกามเข้าไปยั่วกามไปเสพกาม ไปยั่วกามไปเสพกามเนี่ยเขาจะเอาไอ้ตัวที่คุณไม่อยากได้นั่นแหละเข้ามาให้คุณ คุณไม่อยากได้อะไรเขาจะเอานั่นแหละเข้ามาให้เออตอบเงี้ย ไม่เชื่อไปลองดู ไม่อยากได้อะไรก็ จะได้ที่ไม่อยากได้นั่นแหละ เรื่องร้ายๆไหนที่คุณไม่อยากได้คุณจะได้เรื่องนั้น ความเดือดร้อนไหนที่คุณไม่อยากได้คุณจะได้เรื่องนั้น สมใจคุณเลย นะเพราะผลกรรมตามสนองนี่อย่างเบานะคืออย่างน้อยนี่จะต้องเจอเหล่านี้เหล่านี้ทั้งนั้นแหละอย่างหนักก็ทุกเรื่องแหละ <coughs> นะผลกรรมแห่งการฆ่ามนุษย์และสัตว์เบาที่สุดคือมีอายุสั้น ผลกรรมแห่งการลักทรัพย์เบาที่สุดคือทรัพย์สมบัติพินาศเนี่ยเบาที่สุดแล้ว ผลกรรมแห่งการประพฤติผิดในกรรมเบาที่สุดคือมีศัตรูและถูกปองร้าย ผลกรรมแห่ง การพูดเท็จ นะเบาที่สุดคือถูกกล่าวตู่ด้วยคำไม่จริง นะผลกรรมแห่งการพูดส่อเสียดเบาที่สุดคือแตกจากมิตร นะ อยู่คนทะเลาะกันแตกจากมิตรผลกรรมแห่งการพูดคำหยาบเบาที่สุดคือได้ฟังเสียงที่ไม่น่าพอใจ นะ อยากฟังเสียงที่ไม่น่าพอใจก็พูดคำหยาบเข้าไป นะ ผลกรรมแห่งการพูดเพ้อเจ้อไร้สาระเบาที่สุดคือได้รับคำที่ไม่น่าเชื่อถือ นะคำที่น่ารำคาญคำที่ไม่น่าเชื่อถือนี่ได้ฟังใครพูดแล้วรำคาญหูเหลือเกินรำคาญหูเหลือเกินไม่อยากฟังเลยไร้สาระไม่เข้าท่าเลย ไร้สาระรำคาญหูเหลือเกินน่ะให้รู้ไว้ ให้รู้ไว้ ใครทำมา กูเราฉันทำมาทำอะไร พูดเพ้อเจ้อพูดเพ้อเจ้อ เสร็จแล้วก็ไม่อยากฟังไม่อยากฟังไร้สาระไร้สาระคำมันไม่น่าเชื่อถืออะไรพูดไปก็ไม่น่าเชื่อถืออะไรน่ารำคาญไร้สาระ รำคาญอย่างนั้นแหละ แล้วใครทำมา ตัวเองทำมา <laughs> ไปพูดเพ้อเจ้อมาก็ต้องเจอคนเพ้อเจ้อใส่โอ้ยมันน่ารำคาญจริงนะคนมาเพ้อเจ้อให้เราฟังโอ้ยพูดเข้าสาระสักทีสิจะเอาอะไรก็พูดวนอย่างนั้นแหละขี่ม้าเลียบค่ายอยู่กันเพ้อไปพูดในเรื่องไม่มีประโยชน์อะไรเลยก็ให้เราฟังอย่างนั้นแหละ <laughs> เออเพราะว่าเราทำมานะผลกรรมแห่งการพูดเพ้อเจ้อเบาที่สุดคือได้รับคำที่ไม่น่าเชื่อถือ คำนั้นมันไม่น่าเชื่อถือเราก็ต้องฟังอย่างนั้นนะ คำที่น่ารำคาญไร้สาระ นะไม่มีประโยชน์อะไร เผลอๆเป็นคำลวงอีกเชื่อถือไม่ได้อีก นะ แปด ผลกรรมแห่งการเสพของมึนเมาให้โทษนะก็คือเมาในความโลภโกรธหลงหยาบกลางละเอียดนั่นแหละ เบาที่สุดคือความเป็นบ้า นะเป็นบ้า นะบ้ามีจิตฟุ้งซ่าน <coughs> เป็นบ้าสติมันโอ้แย่ นะ สติฟั่นเฟือนสติ จมอยู่ในวิปลาส จมอยู่ในวิปลาสนะตายเลยวิปลาสสี่ ทุกทรมานเป็นบ้าจมอยู่ในวิปลาสสี่อย่างนั้นนะ นี่แหละวิบากกรรมมันโอ้โหลึกซึ้งซับซ้อนนะลึกซึ้งซับซ้อน แต่ก็มีบางสิ่งบางอย่างคล้ายๆเหมือนคล้ายๆจะตรงไปตรงมาอยู่บ้าง บางสิ่งบางอย่างคล้ายๆจะตรงไปตรงมาบางอย่างก็ตรงไปตรงมาอยู่บ้างแต่บางอย่างไม่ตรงไปตรงมานะ วิบากกรรมเนี่ยมีทั้งตาต่อตาฟันต่อฟันมีทั้งแบบตรงไปตรงมามีทั้งแบบไม่ตรงไปตรงมา เพราะ หนึ่งเขาทำชั่วได้ทุกเรื่องมีกิเลสเรื่องไหนเรื่องไหนก็ทำชั่วได้ทุกเรื่องอันที่สอง ยิ่งกว่าทำชั่วได้ทุกเรื่องจริงๆก็สัมพันธ์กันนั่นแหละอันที่สองก็คือ นะพลังวิบากร้ายนี่เขา สามารถที่จะตีค่าได้ว่าความชั่วนี้ควรจะได้รับผลเสียเรื่องไหน เขาตีค่าได้เออทำชั่วขนาดนี้เออเอาแม้จะเอาคนนี้มามาคืนไม่ได้ ควรจะเอาคนไหนสัตว์ไหนเรื่องร้ายไหนมาซัดเราเหตุการณ์ไหนเรื่องร้ายไหนมาซัดเราเขาทำได้เขามีเศษมากอาจารย์ชอบใจเขาจริงๆเลย มาตลีเทพสารถี นะเขารู้เลยจะพาไปนรกขุมไหน นะจะพาไปนรกขุมไหนก็รู้เลยนะเอาไปขุมนี้ก็แล้วกันหน้าไปนะความชั่วขนาดนี้พาไปขุมนี้ความชั่วขนาดนี้พาไปขุมนี้ก็แล้วกันตอนนี้ตอนนี้ คือพลังวิบากดีร้าย เขาจะเป็นคนคำนวณว่าควรจะได้รับผลดีผลร้ายอย่างไร ยิ้มให้คนเนี่ยถูกยิ้มยิ้มตอบก็ได้นะแต่บางทีเขาก็ทำดีอย่างอื่นกับเราก็ได้นะ เราช่วยเหลือคนไปเขาช่วยเหลือเราตอบก็ได้นะ นะตอบเรื่องนั้นก็ได้หรือเรื่องอื่นๆก็ได้บางทีเขาไม่ได้ช่วยกลายเป็นคนอื่นสัตว์อื่นเรื่องดีๆอื่นๆก็ได้นะเขายอดเยี่ยมเงี้ยทำดีทำให้แข็งแรงอายุยืนก็ได้ทำให้สมดุลร้อนเย็นก็ได้นี่เห็นไหมทำให้แข็งแรงอายุยืนก็ได้เห็นว่าสุดยอดจริงๆเลยความดีเนี่ยให้มีปัญญาก็ได้ให้ฉลาด ให้มีปัญญา ให้ได้รับสิ่งดีๆแง่นั้นเชิงนี้ได้หมดทุกอย่างก็ทำได้หมดเลยเก่งจริงๆเลยความดีก็เก่งจริงๆเลย ความไม่ดีก็เก่งจริงๆเลยทำให้เกิดเรื่องไม่ดีได้ทุกเรื่องทุกเหลี่ยมทุกมุม เขาคำนวณได้ ว่าจะให้เกิดอะไรอะไรขึ้นเขาคำนวณเก่งมากเลยเป็นสุดยอดที่ สุดยอดศาลที่ยุติธรรมที่สุดเลย ศาลตัดสินแล้วขยันจริงๆตัดสินทุกเสี้ยววินาทีเลยนะโอ้ยไม่พักไม่ผ่อนไม่หลับไม่นอน นะ อะไรเอ่ยศาลที่ไม่ตัดศาลที่ตัดสินแบบไม่พักไม่ผ่อนไม่หลับไม่นอนและยุติธรรมที่สุดในโลกศาลอะไร ศาล ยุติกรรม ศาลยุติกรรมดีกรรมชั่วนี่แหละนะโอ้โหตัดสินตลอดเวลาเลยตัดสินแล้วก็โอ้โหสามารถสั่งการได้ด้วยนะ ตัดสินเสร็จสั่งการเลย นะมีคลื่นแม่เหล็กมีพนักงาน มีเจ้าหน้าที่ ราชทัณฑ์ <laughs> มีเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์มีเจ้าหน้าที่ อะไรนะเทวดา นะที่จะให้ผล ร้ายหรือผลดีมีเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เนี่ยท่านมีเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์อยู่ในมือที่มีฝีมือมากเลยที่ไม่มีใครต้านได้เลยสั่งเลยเอาไปลงโทษลงทัณฑ์ เสียบหอกสามร้อยเล่ม <laughs> ก็ทำได้อะไรได้หมดเลยเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ท่านฝีมือดีมากท่านตัดสินตลอดเวลา แต่ส่วนใครทำดีก็ตัดสินให้ได้รับสิ่งดีๆเทวดาช่วยก็คือพลังความดีช่วย โอ้ช่วยมีฝีมือด้วยเทวดาก็สุดยอดพลังความดีช่วยได้ทุกอย่างดีทุกอย่างแล้วแต่สั่งให้ทำอะไรทำได้หมด สั่งให้ทำอะไรทำได้หมดโอ้เป็นพลังพระเจ้าที่ยอดเยี่ยมที่สุดเลย น่า เทวดาพลังความดีนี่แหละ อ่าพลังพระเจ้า ทำได้ทุกอย่างที่ดีงาม ไม่มีใครกั้นขวางได้ ไม่อยากได้ก็ต้องได้ ความดีใดๆไม่อยากได้ก็ต้องได้ เพราะทำความดีมา ส่วนความไม่ดีไม่อยากได้ก็ต้องได้ <laughs> เพราะทำไม่ดีมานี่เป็นสัจจะของเขาที่ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเลยอาจารย์ไม่เห็นอะไรยิ่งใหญ่กว่านี้ ดีเยี่ยมที่สุดในโลกเลย คนฉลาดจึงต้องรีบกำจัดกิเลสและก็ช่วยเหลือผู้อื่นและการช่วยเหลือผู้อื่นที่ได้บุญกุศลมากที่สุดที่ได้กุศลแรงที่สุดคือช่วยให้คนพ้นทุกข์ ช่วยให้คนชำระกิเลสได้นี่แหละเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดในโลกได้กำไรมากที่สุดในโลก ได้ผลดีมากที่สุดในโลก เป็นพลังความดีที่ดูดสิ่งดีเข้ามาดันสิ่งร้ายออกไปได้มากที่สุดในโลกช่วยคนลดกิเลส แล้วก็ช่วยคนมีน้ำใจช่วยเหลือผู้อื่นต่อไป ลดกิเลสไปแล้วก็ให้สิ่งที่เป็นประโยชน์แง่นั้นเชิงนี้แก่กันและกัน นะมีวัตถุข้าวของมีวิธีการอะไรๆที่จะเป็นประโยชน์ต่อกันและกันก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน <coughs> มีอุปกรณ์อะไรวัตถุข้าวของอะไรวิธีการใดๆที่จะเป็นประโยชน์ต่อกันและกันที่จำเป็นต่อชีวิตในแง่นั้นเชิงนี้ก็ช่วยเหลือไปด้วยใจที่บริสุทธิ์ นะนั่นแหละดีที่สุดเลย นะแล้วก็พาคนลดกิเลสไปนี่เป็นแก่นของชีวิตดีที่สุดในโลกไม่มีอะไรดีกว่านี้ คนฉลาดทำอันนี้แหละ พากเพียรลดกิเลสและช่วยคนให้ลดกิเลส พึ่งตนและช่วยคน ให้พ้นทุกข์ นี่สิ่งที่คนฉลาดที่สุดในโลกทำพระพุทธเจ้าเป็นผู้นำพา พระโพธิสัตว์ก็ ทำตามไป นี่ดีที่สุดในโลก นะ ก็เอาอย่างนั้นตามนั้น นะกิเลสมีจริงนะคนเราเนี่ยไป ยั่วใครเรื่องไหนเรื่องไหนนี่โอ้ยโลภโกรธหลงแง่ไหนเชิงไหนคนมีกิเลสก็อยากเสพทั้งนั้นแหละตามนั้นตามนั้นนะแล้วทำชั่วได้ทุกเรื่อง อยากเสพแล้วก็ทำชั่วได้ทุกเรื่องพลังวิบากร้ายก็บันทึกเป็น วิบากร้ายแล้วก็ตีค่าสร้างผลได้ทุกอย่าง ส่วนพลังวิบากดีก็เหมือนกันเขาก็ตีค่าสร้างผลได้ทุกอย่างถ้าทำดี บันทึกไปปุ๊บทันทีเลยแล้วก็ตีค่าสร้างผลได้ทุกอย่าง ดีเยี่ยมที่สุดในโลก อ่ะตอบอีกหนึ่งคำถามกันแล้วกันนะเอาเพื่อเตรียมเตรียมอะไรไว้
ขอบพระคุณค่ะ